พากเสียงเลี้ยง
พาเสียงรวมกัน
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาวะไอ้ไอ้ไอ้เราข้ามข้าม
วัวเป็นยังไง ทำไมเน่ามา
เหมือนเหมือนขี้อะ ข้ามข้ามมาทำอะไรดมดม
ดมเหม็นปาก
ดมเหม็นปากมึงอะตอนเนี้ยเหม็นปาก
อ่านี่ นี่ดมด้วยเป็นไง
อันนี้อันนี้ตาตาเลย
เห็นไหมเหม็นเปรี้ยวเหมือนกัน
ตาเลย
โยนไม้
อันนี้มึงตัดคลิปแล้วของมึงเนี่ย
โยนไม้
อ๋อ มีความสามารถพิเศษแล้วไปไปเก็บไม้มาเลยมาแล้วมาแล้ว ข้ามข้ามมาเลยข้ามมาเลยขึ้นมาขึ้นมาทำเลยทำเลย นอนนอนนอนเลย เด็กหวานเนี่ยหวานเด็กกระเทย
มันข้าวเขาไม่ในกระบะทรายด้วย
กระเทยเยี่ยวแมวกระเทยเยี่ยว
ข้าวมาให้แม่ให้แม่กินขี้
ข้ามมาให้แม่มึงเลยมาเลยข้ามมาเลยลูกเอาอย่างหมดยังเลยใครคิดพี่อะไรนานจะไปเลยเหี้ย หมดยัง